อยู่ที่เรื่องของอุบัติเหตุแต่ไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในอุโมงค์ทางลอดในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตกันบ้างจริงๆประเด็นนี้มันก็เป็นประเด็นใหญ่เพราะว่าคนในพื้นที่ก็มองบอกว่ามันควรจะได้รับการแก้ไขปัญหาแล้วหรือเปล่านะครับซึ่งก่อนหน้านี้สสภูเก็ตก็เคยอภิปรายในสภาด้วยบอกว่ามีการตั้งข้อสังเกตบอกว่าอุโมงค์ลอดทางแยกหลายแห่งในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตมีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุจนล่าสุดเมื่อวานนี้เกิดอุบัติเหตุจริงๆครับเป็นภาพเหตุการณ์รถสิบแปดล้อบรรทุกเสาเข็มไปพุ่งชนรถในอุโมงค์ทางลอดแยกดาราสมุทรเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีรถได้รับความเสียหายสิบห้าคันเลยครับ ให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งที่บันทึกภาพไว้ได้นะครับจังหวะที่กำลังลงทางลอดอุโมงค์นะคุณผู้ชมคุณผู้ชมลองดูจับภาพดูให้ดีนะครับ คือจังหวะนี้ขับลงมาเรื่อยๆสังเกตที่ฝั่งขวาเลนขวา เนี่ยฮะ คือโชคดีที่รถที่บันทึกภาพไว้ได้คือเขาไม่ได้ขับมาเร็วมาก
แล้วเขาเบรกทัน
ใช่คือชะลอพอดีก็เห็นว่ารถฝั่งขวามันดูแบบรถมันดูเยอะนะ จังหวะนั้น อุบัติเหตุเกิดขึ้นรถอีกเลนหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมข้ามเกาะกลางถนนมาแล้วก็มาโดนรถเขาเต็มๆเลย
อืมซึ่งคันที่ข้ามมาเนี่ยก็เข้าใจว่าโดนชนมาอีกทีด้วย
อืม
อืม คือโดนชนกันมาไปทอดๆเนี่ยคุณผู้ชมนี่ก็คือเป็นภาพที่กล้องหน้ารถเนี่ยบันทึกภาพไว้ได้ระหว่างที่รถสิบแปดล้อบรรทุกเสาเข็มเขาเสียหลักเสียหลักจังหวะที่ลงอุโมงค์อ่ะคุณผู้ชมเสียหลักจากนั้นก็ไปพุ่งชนรถยนต์ภายในอุโมงค์ทางลอดแยกดาราสมุทรตำบลวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ต ทำให้รถยนต์ที่ถูกชนท้ายเนี่ยกระเด็นข้ามเกาะกลางมาพุ่งชนรถอีกฝั่งหนึ่งคือได้รับความเสียหายเต็มๆแบบภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยจังหวะเนี่ยฮะ ชนเข้ามาเต็มๆและรถที่มาชนก็ถูกชนมาอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีรถเก๋งและก็รถกระบะซึ่งจอดติดอยู่ภายในอุโมงค์ก็ถูกชนได้รับความเสียหายคือเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปไปตรวจสอบเนี่ยรถถูกชนสิบห้าคันรวด แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งคนทำให้การจราจรเมื่อวานนี้ใต้อุโมงค์ติดยาวเลยนะครับ การสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยพบว่าอุบัติเหตุในครั้งนี้เนี่ยเกิดจากรถสิบแปดล้อบรรทุกเสาเข็มมาจากจังหวัดระนองแล้วก็มุ่งหน้าจะไปส่งเสาเข็มที่หาดในหานตำบลราวัยอำเภอเมืองภูเก็ตทีนี้เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยรถเบรกแตกคนขับเนี่ยพยายามจะใช้ barrier คอนกรีตและก็ผนังภายในอุโมงค์เนี่ยหยุดรถแต่ด้วยความลาดชันของทางลงอุโมงค์ขับมาด้วยความเร็วพอสมควรด้วยครับก็เลยทำให้รถเนี่ยไปพุ่งชนด้านหน้าที่อยู่ภายในอุโมงค์แล้วก็รถที่ขับสวนมาอีกเลนได้รับความเสียหาย ตำรวจได้ควบคุมตัวคนขับรถสิบแปดล้อบรรทุกเสาเข็มมาสอบสวนข้อเท็จจริงก่อนจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาตามกฎหมายต่อไปนะครับ ทีมข่าววันใหม่ ThaiPBS ก็เลยไปตรวจสอบเนี่ยพบว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้
ในค่อนข้างที่จะมืดครับควรเร่งรัดในการติดตั้งและปรับปรุง
ประเด็นเรื่องของอุโมงค์ทางลอดจังหวัดภูเก็ตที่เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุก่อนหน้านี้นายเฉลิมพงษ์แสงดีสสภูเก็ตพรรคประชาชนก็เคยนำเรื่องนี้เนี่ย
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมนายเฉลิมพงษ์แสงดีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ไปอภิปรายในสภาเมื่อวันที่ยี่สิบสิงหาคมที่ผ่านมา
จังหวัดภูเก็ตเขตสองพรรคประชาชนครับวันนี้ผมขอนำเรื่องความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้อง
คือเขามองว่าเรื่องนี้มันเป็นประเด็นใหญ่ครับแล้วก็เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเร่งแก้ไขปัญหาเรื่องนี้
ชาวจังหวัดภูเก็ตครับมาหารือ อุโมงค์ทางลอดในจังหวัดภูเก็ตครับหลายแห่งครับยังไม่มีไฟแสงสว่างที่เพียงพอครับเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งโดยเฉพาะบริเวณแยกทางลอดดาราวันนี้ผมขอนำเรื่องความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตครับมาหารืออุโมงค์ทางลอดในจังหวัดภูเก็ตครับหลายแห่งครับยังไม่มีไฟแสงสว่างที่เพียงพอครับเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งโดยเฉพาะบริเวณแยกทางลอดดาราสมุทรภายในค่อนข้างที่จะมืดครับสายตาผู้ขับขี่ปรับแสงไม่ทันเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งและพื้นผิวในอุโมงค์ครับมีความลื่นจึงควรเร่งรัดในการติดตั้งและปรับปรุงแสงสว่างภายในอุโมงค์ทั้งห้าอุโมงค์ครับในจังหวัดภูเก็ตเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้แก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่ใช้เส้นทางครับฝากท่านประธานหารือไปยังรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมกรมทางหลวงและแขวงทางหลวงจังหวัดภูเก็ตครับ
โดยเฉพาะเรื่องของไฟส่องสว่างครับ ล่าสุดถ้าไปดูความเคลื่อนไหวของนายเฉลิมพงศ์นะครับก็ได้มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุบอกว่าตนเองเนี่ยได้ประสานงานไปยังแขวงทางหลวงภูเก็ตโดยตรงซึ่งต้นสังกัดยืนยันว่าได้ทราบปัญหานี้แล้วและได้ดำเนินการจัดทำโครงการแก้ไข ขณะนี้ผู้รับเหมาพร้อมลงนามสัญญาและก็จะเริ่มงานแก้ไขให้เสร็จสิ้นเนี่ยภายในสิ้นเดือนกันยายนนี้ครับพร้อมกับระบุว่าตนเองจะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเพื่อให้การปรับปรุงไฟส่องสว่างในอุโมงค์ทั้งห้าแห่งของจังหวัดภูเก็ตเดินหน้าอย่างจริงจังสักทีเพื่อเป็นการสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนและก็นักท่องเที่ยวที่จะต้องขับรถในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตด้วยนะครับ
ค่ะ
สสเฉลิมพงษ์เนี่ยบอกว่าเรื่องของไฟส่องสว่างมันสำคัญมากๆเพราะว่าพอขับรถมาปุ๊บถ้าวันไหนฝนไม่ตกใช่ไหมแดดข้างนอกมันแบบแดดแรงพอเข้าอุโมงค์ปุ๊บ ตาคือแบบว่ามืดไปเลย
แสงมันเปลี่ยน
แสงมันเปลี่ยนแล้วคือถ้ามันไม่พอเนี่ยมันทำให้แบบมันมีช่วงจังหวะหลายวินาทีกว่าที่สายตาคนขับขี่จะปรับได้แต่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยมันคือเป็นกล้องมันก็เลยปรับค่อนข้างเร็วก็เลยบอกว่าควรจะต้องมีมาตรการที่อาจจะทำให้อุโมงค์ทางลอดในภูเก็ตที่มีถึงห้าแห่งเนี่ยมีความปลอดภัยมากขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยแล้วก็คนสัญจรกันค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อืม อืม ค่ะ แต่ถ้าคุณผู้ชมสังเกตจะเห็นนะคะว่าเวลาที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่อาจจะคือสักเกือบเกือบเที่ยง
ครับ
สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีเนี่ยค่ะที่กล้องบันทึกเอาไว้เนี่ยคุณผู้ชม แต่ว่ารถเยอะนะคะ แล้วก็ภูเก็ตเนี่ยช่วงนี้เนี่ยรถติดมีหลายคนบ่นนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นแบบนี้ก็อาจจะมีผลต่อภาพลักษณ์เรื่องของการท่องเที่ยวได้ด้วยนะคะ
ครับ
เพราะว่าภูเก็ตเนี่ยเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางไปเที่ยวกันค่อนข้างมากนะคะ
ครับ
เนี่ยคุณผู้ชมแสดงความเห็นมาบอกว่าจริงๆในอุโมงค์อ่ะ รถไม่ควรติดมันควรจะต้องผ่านฉลุยเพราะว่ารถที่ลงอุโมงค์มาปุ๊บเนี่ยไม่รู้ว่ามีรถติดอยู่ในอุโมงค์ไงบางที
ใช่ อืม
ถ้าเบรกไม่ทันมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เห็นภาพรถติดที่ภูเก็ตไปเมื่อสักครู่นี้แล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชมจริงๆไม่ใช่แค่จุดเดียว